สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ก่อนอื่นวันนี้เราก็ มาทำอาหารผัดกะหล่ำปีจ้ะ ง่ายๆสไตล์วาซ่าใส่หมูสับค่ะเพื่อนๆเป็นเมนูที่พ่อใหญ่สั่งมา กระเทียมเราเจียวไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่หมูไปเลยค่ะเขาจะได้ไม่ไหม้ ดิฉันจะไม่บี้ละเอียดมากอยากให้เขาเป็นก้อนๆค่ะ เพราะว่า จะได้เคี้ยวไปในตัวนะคะ หมูบดที่นี่ดีอยู่อย่างนึงค่ะ มันจะเป็น เส้นๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเวลาผัดแล้วมันก็น่าทานนะเนาะ ผัดใส่กะหล่ำปีจ้าวันนี้ ง่ายๆสไตล์วาซ่าจ้ะอยากทานนะทานกับน้ำพริก ใส่ซีอิ๊วขาวไปค่ะ ซอสฝาเขียวนิดหน่อย ซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงคนอจ้า จากนั้นเราก็จะใส่กะหล่ำปีไปเลยค่ะเพราะว่าไว้นานเดี๋ยวหมูเขาจะแข็งค่ะ เราหั่นไว้ แล้วก็มี ใบกระเทียมกระดอกกระเทียมป่นนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆเพื่อความหอมมันจะอร่อย เพราะว่า จะหอมและเวลาเราผัดไม่ต้องผัดนานค่ะเราก็จะกรอบ อร่อย พอเราผัดนานแล้วเขาจะเฉาแล้วมันไม่อร่อยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดก็เป็นน้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ ดิฉันชอบผัดหนักน้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า มันอร่อยตอนนี้เหมือนเจือนน่ะ ค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ผัดกะหล่ำปีแซ่บๆของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ